มีน้องๆคนไหนที่อยากได้ Valkyrie สีม่วงแบบนี้บ้างบอกเลยชิ้นนี้สวยมากๆเลย และของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นของลดช้ามากๆเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปพร้อมกับเล่นให้น้องๆดูนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงบ้าง และน้องๆนะคะ อย่าลืมเอาโค้ดตรงนี้ไปใส่ในเกมด้วยนะ เพราะมันจะได้ของฟรีในเกมด้วยค่ะ และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ กดคำว่าโค้ดด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็แปะคำนี้เข้าไปได้เลย แล้วก็กดติ๊กถูก น้องๆจะได้เพชรกับเห็ดเพิ่มค่ะ ซึ่งมันเป็นของสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฟาร์มนั่นเอง ซึ่งการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องเก็บ candy ทั้งหมด 100,000 ชิ้นค่ะ จากนั้นน้องๆจะต้องไปเปิดโลกที่เป็นโลกสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดู และเปิดไข่จำนวน 50 ฟอง และจอยเข้ากรุ๊ปของเขาค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยเราไปดูกัน เนี่ยน้องๆก็เดินเก็บเพชรเก็บลูกอมเก็บอัญมณีอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนแรกเนี่ยน้องๆก็จะงงว่าอ้าวแล้วเห็ดเนี่ยในการที่เราจะไปซื้อไข่เนี่ยเก็บยังไง น้องๆคลิกตรงกลางนะคะตรงกลางที่เป็นเห็ดเนี่ยค่ะน้องๆน้องๆต้อง double click คลิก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 ไปเรื่อยๆนะคะ หรือเปิด auto click ไว้ก็ได้นะคะ เพราะเราจะต้องจำเป็นเอามาใช้ในการเปิดไข่นั่นเอง ส่วนโลกสุดท้ายจะอยู่ประตูนี้นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะน้องๆ แล้วก็rebirth ไปด้วยนะคะ จะเพิ่มของได้มากขึ้นเลย รีบมาทำตอนนี้นะคะ ก่อนที่มันจะหมด